สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการมุงหลังคาด้วยแผ่นหลังคาเหล็กหรือ แผ่นหลังคาเมทัลชีทนะคะ วิธีการก่อนที่เราจะมุงนะคะ เราก็จะนำแผ่นหลังคาขึ้นมาวางไว้ บนโครงหลังคาแบบนี้นะคะตัวบ้านหลังนี้นะคะ ต้องยื่นแผ่นหลังคาขึ้นด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะทำการมุงนะคะ เราจะต้องติดตั้งแผ่นไม้ฝา ก่อนที่จะมุงหลังคานะคะ เนื่องจากบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีเพิงเดิมด้านข้างที่ไม่ได้รื้อถอนออกค่ะ การ ติดตั้งไม้ฝานะคะ ก็จะติดตั้งยากสักนิดนะคะ เพราะว่าจะมีอุปสรรคนะคะ เป็นแผ่นหลังคาแล้วก็โครงไม้เดิมค่ะ เมื่อติดตั้งไม้ฝาเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการมุงหลังคาค่ะ การมุงหลังคานะคะ ถ้าแผ่นแรกได้ฉากกับตัวบ้านนะคะ แผ่นต่อไปก็จะมุงได้ง่ายขึ้นค่ะ แผ่นแรกที่เราจะมุงนะคะ เราจะให้ขอบแผ่นหรือลอนของแผ่นหลังคานะคะ เสมอกับขอบเหล็กด้านนอกค่ะ ขอบของเหล็กด้านนอกนะคะ ก็จะไว้สำหรับติดตั้งไม้เชิงชายอีกทีค่ะ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งไม้เชิงชายนะคะ เราก็จะติดตั้งที่หลังค่ะ หลังจากที่มุงเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการติดตั้งไม้เชิงชายนะคะ เราจะติดตั้งก่อนหรือทีหลังก็ได้ค่ะ ลักษณะของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นเพิงหมาแหงนค่ะ ตัวลอนของหลังคานะคะ เมื่อเสมอกับเหล็ก ตัวที่เป็นจันทันแล้วนะคะ เราก็จะทำการยึดสกรูค่ะ สกรูที่เราใช้ยึดนะคะ ก็เป็นสกรูสำหรับยิง กับแปเหล็กนะคะ แปเหล็กของเรานะคะ เป็นเหล็กกล่องขนาด 1x2 นิ้วค่ะ ความหนา 1.5 มิลนะคะ การยิงน็อตสกรูนะคะ เราก็ยิงบนสันของลอนแผ่นหลังคาค่ะ การยึดน็อตสกรูแผ่นหลังคาแผ่นแรกนะคะ เราก็จะยึด ตัวลอนที่3ก่อนค่ะ ส่วนลอนที่1กับลอนที่2นะคะ เราจะยึดน็อตสกรูพร้อมกับขั้นตอนการติดตั้งครอบด้านข้างนะคะ การวางแผ่นหลังคาซ้อนกันนะคะ เราก็จะเอา ลายคว่ำนะคะ ซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แผ่นของเรานะคะก็จะมีความยาว 12 เมตรนะคะ เป็นแผ่นเดียวค่ะ ก็จะไม่มี รอยต่อตรงกลางของตัวบ้านนะคะ ก็จะมี รอยต่อเฉพาะช่วงแผ่นที่ซ้อนกันค่ะ หลังจากที่เรากลบลอนหลังคาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาร์กจุดที่เราจะ ทำการยิงน็อตสกรูในแผ่นต่อไปค่ะ เนื่องจากเวลาที่เราวางแผ่นประกบกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมองไม่เห็นตำแหน่งที่เราจะยิงน็อตสกรูค่ะ เพื่อป้องกันการยิงน็อตสกรูพลาดนะคะ เราก็จะต้องมาร์กไว้แบบนี้ค่ะ บรรยากาศการทำงานในวันนี้นะคะ มีอากาศที่ร้อนมากค่ะ เมื่อแสงแดดนะคะส่องลงมากระทบกับแผ่นหลังคา ก็จะสะท้อนกลับมาหาช่างนะคะ ก็จะทำให้ร้อนขึ้นเป็น2เท่าเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศการทำงานบนหลังคาท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้นะคะ แม่น้องซันก็นำภาพมาให้รับชมค่ะ สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมไม่มุงหลังคาตอนที่ แดดอ่อนนะคะก็เพราะเนื่องจากเราก็จะเร่งมุงหลังคานะคะ ให้ทันก่อนที่จะมีฝนตกลงมาอีกรอบค่ะ ความหนาของแผ่นหลังคานะคะ 0.33 มิลค่ะ ราคาเม็ดละ 130 บาทค่ะ ความยาวของแผ่นหลังคาตัวนี้นะคะ ยาว 12 เมตรนะคะ ราคาแผ่นหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่แผ่นละ 1,560 บาทค่ะ ความกว้างของตัวหลังคานะคะ ก็จะกว้าง 6 เมตร 10 เซนค่ะ ใช้แผ่นหลังคาทั้งหมด 8 แผ่นนะคะ เทคนิควิธีการยิงน็อตสกรูแผ่นหลังคาของช่างนะคะ ช่างก็จะยิงสลับซิกแซกเป็นฟันปลาค่ะ วิธีนี้นะคะ เวลาลมมานะคะ แผ่นหลังคาจะไม่กระพือค่ะ ปัญหาของแผ่นหลังคาเมทัลชีทนะคะ ก็จะมีปัญหาเวลา ที่แผ่นนะคะ โดนความร้อนสูงค่ะ ก็จะมีเสียงดัง เสียงลั่นดังเปาะแปะเปาะแปะนะคะ ปัญหาจะเกิดมากน้อยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับ การยึดน็อตสกรูแผ่นหลังคาด้วยค่ะ เราจะไม่ยึดแผ่นหลังคานะคะ จนตัวแผ่นหลังคาบุบนะคะ เราจะยึดให้พอดีและก็ไม่หลวมจนเกินไปค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะช่วย เรื่องเสียงหลังคานะคะ ที่ลั่นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นกำแพงบ้านค่ะ เราก็จะใช้วิธีการใส่รางน้ำนะคะ การตัดแต่งแผ่นหลังคานะคะ เราสามารถที่จะใช้กรรไกรตัดแผ่นหลังคาแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือเราจะใช้ลูกหมูนะคะ ใส่ใบบางขนาด 4 นิ้วค่ะ ตัดแต่ง แผ่นหลังคาก็ได้นะคะ ส่วนขั้นตอนการใช้กรรไกรแบบนี้นะคะ แม่น้องซันก็จะตัดพอเป็นพิธีก่อนค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตีเส้นเต้านะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ใบบาง ใส่ใบลูกหมูนะคะ ตัดแต่งให้เสมอกันอีกทีค่ะ การเดินบนแผ่นหลังคานะคะ เราจะก้าวเดินเหยียบตรงที่เป็นแปเหล็กนะคะ จะไม่เดินส่วนที่ไม่มีแปรองรับค่ะ เพราะจะทำให้หลังคาบุบได้นะคะ
ยันให้เจ้าไปก่อนแล้วก็ไปแล้วนะ เออไปน้อยเดียว
ตอนนี้นะคะ อากาศก็ร้อนขึ้นทุกทีค่ะ ต้องใช้ร่มกลางนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดความร้อนค่ะ เนื่องจากแสงแดดที่ส่องลงมากระทบกับแผ่นหลังคานะคะ ก็จะสะท้อนเข้าตาของช่างค่ะทำให้แสบตาได้นะคะ เราจึงใช้ร่มนะคะกางช่วยแบบนี้ค่ะ ถ้าใครผ่านมาเห็นนะคะ ก็จะเห็นแม่น้องซันยืนกางร่มให้ช่างเลยค่ะ อาจจะดูตลกนะคะ แต่ว่าการทำงานแบบนี้นะคะ ต้องมี ตัวช่วยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะค่าแรงและค่าวัสดุนะคะ แม่น้องซันนะคะ ก็จะเหมา รวมทั้งสองอย่างนะคะ งบประมาณเฉพาะตัวโครงหลังคานะคะ ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 130,000 บาทค่ะ โครงเหล็กที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเหล็กกล่องกาวาไนท์ความหนา 1.5 มิลทั้งหมดนะคะ เราก็จะมาเทสความลาดชันของแผงคากันค่ะ น้ำก็จะไหลไปแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มุงหลังคามาถึงแผ่นที่ 5 แล้วค่ะ ลักษณะของลอนหลังคานะคะ ก็จะเสมอกับ ตัวเหล็กจันทันนะคะ สำหรับค่าแรงการทำโครงหลังคาแบบนี้นะคะตัวเสาบ้านก็จะเป็นเสาเดิมค่ะ ค่าแรงช่างนะคะ คิดเหมาตั้งแต่ขั้นตอนการขึ้นโครงแล้วก็มุงหลังคานะคะแล้วก็จะมีติดตั้งไม้ฝาไม้เชิงชายค่ะ ค่าแรงช่างนะคะก็จะอยู่ที่ตารางเมตรละ 600 ถึง 700 บาทค่ะ
แสดงว่าแม่ดองกับ
ต่อไปก็จะเป็นแผ่นที่ 6 ค่ะ เราก็จะวางหลังคากลบซ้อนกันแบบนี้นะคะ ระยะห่างของแปเหล็กนะคะ ก็จะห่างช่องละ 1 เมตรค่ะ ถ้าห่างกว่านี้นะคะ แผ่นหลังคานะคะ ก็จะมีโอกาสแอ่นค่ะ เวลาฝนตกนะคะ อาจจะทำให้หลังคารั่วได้ค่ะ บรรยากาศการทำงานนะคะ ตอนนี้ก็พักหายร้อนสักนิดก่อนค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปทำการมุงใหม่อีกรอบให้จบนะคะ บรรยากาศใต้หลังคานะคะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออีก2แผ่นสุดท้ายค่ะ ด้านข้างชายคาของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะยื่นออกข้างละ 60 เซนติเมตรค่ะ ตัวเหล็กที่โผล่ออกไปนะคะ เราก็จะตัดแต่งที่หลังค่ะ เมื่อมุงแผ่นสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะติดตั้งไม้เชิงชายค่ะ ไม้เชิงชายก็เป็นไม้เชิงชายหน้า 6 นะคะ ความยาว 4 เมตรค่ะ เมื่อติดตั้งไม้เชิงชายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะติดตั้งครอบข้างค่ะ ก็เป็นอันเสร็จ สำหรับด้านข้างนี้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ